ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ค่อนข้างดราม่า เอ้ย แสงได้ปะเนี่ย เฮ้ยเขาว่าไม่ได้อะ ต้องจัดสวยก่อน เพราะเดี๋ยวมีคนแคป เพลงอะไรดี <coughs> เวลาเก๋จะวอร์มเสียงอะ ก็จะใช้เสียงนี้นะ มันทำให้แบบ เป็นคนเหมือนเสียงแบบเสียงต่ำเงี้ยเสียงแหบเสียงต่ำต้องใช้แล้วเวลาถ่ายคลิปต้องใช้แบบเสียงแบบ4 5 6 7 8เข้ามาด้วย สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะเฮ้ยเสียงนี้ไลฟ์ก็ดูมี energy ดีนะ